คลิปต่อไปชมลุงจะเดินทางออกเดินทางแล้วค่ะ
ลุงเขาจะไปศาลมุกดาหาร
ไม่ต้องเข้าไปหรอกก็อยู่ข้างนอกเดิมนะ
ป้าป้าจะไปป้าจะไปด้วยเหรอ
ไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวป้าไป ไป
ก็เคยไปอยู่ หลายครั้ง
นั่นแหละ
ไปศาลมุกเรา
ไปด้วยนะคะ
ไม่ไปศาล
เขานัด ศาลนัดละมั้ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมลุงพลจะเดินทางไปศาลมุกดาหารนะคะ มีใครไปด้วยบ้างเนาะ
ไม่มีใครไปเลย
เออเสื้อสีชมพูนะคะโจ้กับป้าแตนไปแน่ๆทีมสีชมพูนะคะ
เมารถ
ลุงให้ไปอยู่นะแต่ให้แต่งตัวเรียบร้อยค่ะ รองเท้าแตะไม่ผ่านนะคะ แต่รองเท้าหุ้มส้นนะคะแต่งตัวสุภาพเป็นสถานที่ราชการ
ไม่ได้แต่งตัวมาเจ๊
ค่ะ
ไม่ได้แต่งตัวมา
ค่ะ รอลุ้นนะคะรอส่งลุงไปศาลมุกดาหารจ้า ลุงกำลังจะออกมาถอยรถแล้วนะคะ รับชมต่อค่ะรับชมกันเดินทางของลุงออกจากบ้านเดินทางออกจากบ้านค่ะ เน็ตเขาขึ้นหลุดดีใช่ไหม ค่ะ รถถอยนะคะรถถอย
ถอยมาตอนนี้นะคะถอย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  ถอยเลยถอยเลย
บอกว่าไหนวะวางวาง
รถจะไปเหรอ
ไม่เหรอตัว
โจ้ก็ได้
ไหน พี่ไปแล้ว
เย็นนี้เอาของขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวทันทัน จอดอยู่แกจะจอดอยู่ ไปที่ไป ไปแล้วไม่ทัน รอคันใหม่ก็ได้ไปรถท้ายรถพี่อ๋อก็ได้
นี่ไงเป็นรถพี่อ๋อก็ได้
ค่ะ รถลุงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นรถของยูทูบเบอร์ค่ะ ออกมาแล้วค่ะรถยูทูบเบอร์โอ้โหเอ้า
ไปแล้วครับ
พี่อ๋อเหรอนี่
จะไปทำไมไป
เอ้า พี่อันนี่ไม่ได้ขึ้น พี่อันนี่ก็ขึ้นไม่ทันอีกแล้วเหรอคะ เดี๋ยวรถลุงจิม รถลุงจิมก็จะไป อ่ารถลุงจิมจะออกแล้วนะคะ ตามลุงพลไปนะคะรถน้องเมย์เมเด อ่าเมเดกำลังละกำลังเคลื่อนค่ะ เมเดกำลังออกมานะคะ ต้นรถมาต้นต้นรถโดยสารมา ต้น รถมา อ๋อเมเดกำลังมาค่ะ รถเมเดกำลังถอยออกมานะคะ แท็กซี่นี่น่าจะโอ้ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ลุงพลเดินทางไปศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ลุงพลได้ออก ออกจากบ้านไปแล้วค่ะออกไปก่อนกันเลยนะคะคันแรก คันที่ตามไปก็คือรถของพี่ออนนะคะคันสีดำตอนนี้รถลุงจิมมี่กำลังตามไปอีกนะคะ กำลังจัดไปจัดไปนะคะจะมีรถใครไปอีกเนาะนะคะรอส่ง มีป้าแตนหน้าตายไปด้วยเหรอ รอส่งนะคะอืม แล้วลุงก็จะกลับมาช่วงบ่ายๆนะคะ ไปแล้วก็กลับ จะกลับมาอยู่ เราส่งเฉยๆได้แล้วเราก็จะมียูทูบเบอร์เฝ้าบ้านต่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีกลุ่มยูทูบเบอร์อยู่เมาะๆแม่ๆเลาะๆเละๆเฝ้าบ้านต่อกิจกรรมก็คือ การสร้างรั้วต่อนะคะ การสร้างรั้วก็เรามีทีมงานอยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อ เรา ลุงเขามีทีมงานอยู่แล้วนะคะคนที่ไม่เป็นช่างจะให้ไปช่วยก็ยังไงอยู่เนาะ ไม่เป็นช่างปูนช่างอะไรช่าง ก็ช่วยในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ ถนัดอันไหนก็จะช่วยอย่างนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องก่อสร้างเป็นเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมพี่ เก็บเห็ดเก่งก็เก็บเห็ดมาแกงให้เพื่อนกินก็ได้เนาะ
ค่ะ ถ้าแม่ดานี้ต้องเก่งขึ้นเขานะคะ
เออ ขึ้นป่าเก่งก็ขึ้นป่าก็ไม่มาขุดดินเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีเยอะ
<laughs>
ไม่พูดถึงว่าทำกำแพงนี่คือเขา
ก็จะมาแกง ให้กันกินหลายๆคนก็อร่อย
เขามีช่างอยู่แล้ว
เขามีช่างค่ะเราไม่ใช่ช่างทำไม่ได้
มาก รถลุงจิมมี่ไป
รถลุงจิมไปทางนี้ล่ะไปแล้วนะคะ
คุณฮันนี่ไม่ทันเหรอ
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยค่ะ